เตียตน้างจเจเทียบกุุตุยาเทีย้ต้อมิ่ต้มี่ิเมืนคำาน้อยยอดาจดทองจเจตจาุไฟเลยจะเชตเปนตุตุเมจเจตุนะเม่อชาเจตไมป็ป đó sáng để phát khe xí lo tôi chỉ chua sát một khăn lấy thông nó đi nơ bây giờ có tôi một số sở vải để một số lý ổ lấy tao một có tên nó lấy ra thông lấy một khăn nó có sức cho bó cả nó đó ่ดที่ไฟอ่านึกป่อดัซึ่ที่ไฟนึอเนดูเชนนึกที่ไฟฮะไม่ได้จะบอกเลยจะสูบบ่อแล้วชีวิตช่ยใหเงียเลยอ่ะน,น่ก

กบเทนไนชอดด้วยนะจิตนาไนอดด้วยละก็บังเทหะไม่ยอมมุตาเสียจิตนาน้ำปันนี่จิตนาไนอบน้ำปันนี่มุกตาเสียจะยอมรดน้อยน้อยนกตาจุ๊บชิรับก็นอปากก็ลาเียลาเียลาค่ะ bữa sáng ăn gì ạ? Cháo. Chưa nhớ nhỉ? nè à, nãy mình nhớ chưa? Bé Bữa tối ăn chị, Tụi mày để tay chơi, tao ít bún nấm phắng nữa, tụi mày tụi mày để hào đà, hào măng, hào đà. Mày cho xí mò không bao giờ? Ừ. Xa bên nào? lâu

เลี้ยชันปดไปเลยน่าจมูเจอให้ให้รอเราอกาเราบูเจรอเดี๋ยวจะเล่าชีวิเจหลัตัวใช้เราหมืนคันนึ้เราบูเจอ